ผมอยู่ในวงสนทนาเขาคุยกันเลยว่าเขาโนช้อยจริง
ครับ
อืม
ๆ
อ่า
อืมก็
จำเป็นต้องลงให้ภูมิใจไทย
ก่อนหน้านี้ค่ะสักปี2ปีเนี่ย มีคนไม่ค่อยกล้าลงสมัครสสกทมของพรรคเพราะว่ามีพรรคประชาชนเนี่ยคิดว่าลงยังไงก็ไม่ได้หรอก
ครับ
แต่สถานการณ์น่ะมาถึงจุดนี้ น้าสงยังมองว่าในกทมเนี่ยมีลุ้นที่จะเบียดแซงพรรคประชาชนใน บางเขตบ้างไหมคะ
ผม ก็รู้จักคนเยอะแล้วก็คุยกับคนเยอะ
อืม ครับ
อืม
คนกรุงเทพเนี่ย เขารู้สึกแน่นอน
อืม
โดยเฉพาะการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
อืม
ที่เขาออกมาพูดว่าเขาไม่แก้112เนี่ย
อืม
ครับ
เพราะศาลรัฐธรรมนูญห้ามไว้
ฮะห้ามเอาเรื่องนี้มาหาเสียงอ่า
เมื่อ ว่า แต่เขาขอแก้เขาขอเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยิ่งกว่า 112อีก
จะเขียนอะไรก็ไม่รู้เขียนยังไงออกมาก็ไม่รู้ใช่
อืม
เขาถึงบอกเหมือนกับเซ็นเช็คเปล่าให้ไง
ไหม ครับ
อืม
ยังไม่ได้บอกนี่ว่าจะทำอะไร
อ่า อ่า
อืม
อ่า
ถูกไหมฮะเขียนไงก็ไม่รู้เนี่ยเขาถึงบอกเหมือนเซ็นเช็คเปล่าให้
อ่า ครับ
คนสังคมเทพเขาก็
อืม
อนุรักษ์เยอะพวก
อืม
อืม
เทิดทูนสถาบันนี่มากจริงๆ
อืม
อืม
เขาก็คุยกันผมก็อยู่ในวงสนทนาผมได้แต่
ครับ
อืม
รับฟัง
อืม
ระดับอีลิท
ระดับอีลิทจริงๆ
อืม
อืม
เขาบอกว่า เขาต้องเอาเขาเนี่ยเห็นใจประชาธิปัตย์จริงๆ
อืม
ประชาธิปัตย์กลับมาแล้วแต่เขาให้ไม่ได้
อืม
เพราะให้ไปเดี๋ยวเสียงก็แตก
อืม
อื
เขาแม้ไม่ได้ชอบพรรคภูมิใจไทย
ม
อืม
จำเป็นนี่ให้เขาบอกเขาโนช้อย เขาพูดงี้
เขา
อ่า
เลย
ที่เขาเรียกกันว่านี่คือการเลือกเชิงยุทธศาสตร์ไว้เชิงยุทธศาสตร์ซึ่งมี
นั่น
ก็เพื่อไม่ให้เสียงแตก
การพูดถึงกันเยอะนะ
ฮะเยอะ
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ มีการคุยถึงเรื่องนี้เขาก็หวั่นไหวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะใช่ไหม
ครับฮะเขาพูดเองเลยผมอยู่ในวงสนทนาเขาคุยกันเลยเขาบอกเขาโนช้อยจริง
ครับ
อืม
อ่า
อืม
ๆจำเป็นต้องลงให้ภูมิใจไทย
ก็